สบายดีพ่อแม่พี่น้องวัทุกทุกคน สบายดี เอฟ ซี ที่เคารพฮักทุกๆท่าน พอๆกันคือเก่าพี่น้องกับสองสาวบุไรไกลถิ่นพี่น้อง อยู่ห้วยเมื่อกี้นี่ฮะไปหาเห็ด หากเอามา บานนี้ลงห้วยบานนี้เนาะ น้ำห้วย ล้นเลย หลายกว่าเมื่อวานนี่ตั้งหลาย มา <laughs> ป้า มาเบิ่งนะซาก็เอื้อยตึกสะดุ้งพี่น้อง ตึกหมองอื่นบ่ได้เพราะว่า น้ำไหลน้ำไหลแห้งขนาดผู้ โอ้น้ำไหลแห้งขนาดพี่น้องเอ้ย ไปไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง
เขาตึกในอันนั้นนะ
ไปตึก
เขาตึกในอันพายพระจ้านั่นไปตึกของส้มของ
เบิ่ง พี่น้อง
ปลารถปลาขิง
ป้าเพิ่น
ปลากระโดด
น่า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 เลยคือคือยัง
ไปเลย
สลามใหญ่
อันนั้นเลี้ยง
บ่ปลาใหญ่บ่
ปลาตะเพียนใหญ่พี่น้อง มีแต่ขี้เหงื่อได้สะดุ้งก็ดิ
เนื้อได้ยุบยุบมา
อ้าวกูจะไปสอบผักสรุป
ใช่
กระตึก
บ่แล้วอ่ะจนไปผักสรุป
น้ำไหลแห้งขนาด น้ำยวนทั้งพุ่นยังบ่ทันได้มาเบิดว่ะทั้งอันน่ะ
ผู้มาแล้วผู้ถูกปลูก
ป้าตัวปลาใหญ่
อืม ยุบเจ็บ
อืม ปลาใหญ่พี่น้องเอ้ย
อ้าว
เปลี่ยน
กูอย่าเอาลงไปแค่เอาลง
อืม
อย่าเอามึงแล้ว
เปลี่ยนพี่น้องเอ้ย เปลี่ยน
ไปก่อน
ลูกลูกมาส่งข่าวแม่
แล้วนั่นแหละ
ฟัง มันทุกคนเฮ็ดนะกู
จะเชื่อไม่เชื่อไม่ได้
พาหวยเลย เอาร้านมานำพุ่น <laughs> พี่น้องเห็นกระต่ายป่ะผู้พุ่น พุ่นลอยน้ำผู้ ผู้หมุนยกยกผู้ กระต่ายหน่อย ผู้ ขางนั่นก็พอขางนั่น
เขาที่เขา
ป้อนมันแน่ป้อนมันแน่มันมากินข้าวได้นะ
เมื่อป้อนเขาไม่ได้
โอ้ยจนอิ่ม
ผู้
อิ่มไม่ได้มันป้อนมันก็กิน
คนที่บ้า
น้ำไหลรัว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 พี่น้องเอ้ย
มันบอกว่า มันบอกว่าห้ามกินแน่มันว่ะ กินไหมข้าวติ้ว เอาออกใช่เอาออกก็เด้อ
อ่าต้นฝนกระตก ยังยังมาทันได้มา กำลังมา
ย่ำได้มันเนาะ
อ่านพี่น้องเอ้ยน่าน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 ได้แล้วใช้ตัวนี้มานบออ่าเงียบปีดเลย อ่า
ไฟคนนึง ตามคือ
ไว้ใส่ ทางนี้ทางนี้
นี่ผมเอาไปกินแบบ
เออ
ว้าบัดคือบัดทึกเลยอยู่หันนะ
มานอีกเลยพี่น้องมานอีกเลย ได้ป้าอีกเลย โอ้ย
ปลายัง ปลาตะเพียน มันคือของผักฉบับ
ของยังบัด
ของที่นี่ ถ่วมลงน้ำค่ะ กูกำขนาดนี้ยังถ่วมกู
ได้พอปิ่งพอจี พอได้กินตึกสะดุ้งก็ดีพี่น้องเอ้ย
น้องจะลงผักครับ
ลมหนาวว่ะนี่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย น้ำกับพี่ลึกพี่โล เป็นแม่เลย
บุแม่นได้เอ่ยต่อตัวนี้ว่าตัวนี้ต่อลุ่มอีก
มีน้ำไหลผู้ จอนสินใส่คักแน่
ส่งเปียกมืด
เฮ้ยหนาว
เนี่ยลงมาติดดูนี่ เอาไปใช้ก็ค่ะ
เพิ่นได้ลูกปลาเค็งผู้พี่น้องเต็มอยู่ ปลาเค็งน้อย
ไปเด้ออย่าไปเด้อ บ่แม่ คือเขาจะตึกก็มาตึกเขาไปใช้ค่ะ เอาคุณ
ปลา ปลาสุเพิ่นได้ ไว้น้องแข่งกันตึกสะดุ้ง
ตึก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 ป่า
<laughs> แล้วก็แข่งกันตึกสะดุ้ง โอ้
อย่าอย่าเพื่ออย่าจะทำที่ตรงนั้น
อย่าทื่นแห้ง
มันอ่อน ครึ่งใบเนี่ยตีมันไหล
อืม มีการเถียงกันอีก เอาลงแล้วไปพี่น้องเมื่อก่อน